สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพ่มีกระเป๋าสตางค์ตัว C4452 ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แต่มารอบนี้เนี่ยเขาเพิ่มเติมก็คือมีสายคล้องมาด้วย สายคล้องตัวนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ใช้หรือคุณไม่ชอบ คุณก็สามารถถอดออกจากกระเป๋าสตางค์แล้วนำไปใช้กับคล้องมือก็ได้ หรือใบอื่นๆที่คุณต้องการได้นะคะ การใช้งานก็จะเหมือนกับตัวคล้องมือรุ่นเดิมที่เคยมีมา ใบนี้เป็น canvas นะคะ ส่วนซิปอย่างที่เห็นเลยค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวแบบซิปรอบ ขนาดเท่าไหร่ก็ 7 นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงจากบนลงล่างก็จะอยู่ที่ 4 นิ้ว ส่วนความหนาของตัวกระเป๋านั้นอยู่ที่ 1 นิ้ว การใช้งานอย่างที่บอกนะคะ กระเป๋าสตางค์แบบซิปรอบเนี่ยจากแบรนด์ Coach Outlet มีมานานมากๆ แล้วยังผลิตและก็ทำออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ เรียกว่าเป็นรุ่นคลาสสิกของแบรนด์เขาเลย มาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในบ้างนะคะ สามารถใส่การ์ดได้ 12 ใบ มีช่องเก็บเหรียญอยู่ด้านใน มีช่องให้ใส่บิลหรือใส่ธนบัตรได้แบบยาวๆจุใจกันไปเลย เผื่อเพื่อนๆมองหากระเป๋าสตางค์ใบใหม่นะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันหลากหลายสี เดี๋ยวมารีวิวสีอื่นๆกันต่อค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ